ใครที่ชอบออกกำลังกาย โดยเฉพาะโยคะ คุณต้องดูเสื่อไฮเทคชิ้นนี้เลยค่ะ เสื่อโยคะอันนี้นะคะเป็นของประเทศอินเดีย ซึ่งเขาเนี่ยมี เอ ไอ ในเสื่อ เพราะว่าเขาสามารถบอกได้ว่าการวางมือ การวางเท้าของคุณ การทิ้งน้ำหนักของคุณเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า หากผิดมันก็จะมีไฟขึ้นให้คุณว่ามือข้างนี้คุณทิ้งน้ำหนักเกินไปนะ ให้คุณปรับให้ถูกต้อง ถ้าถูกต้องก็จะมีไฟสีเขียวขึ้น มันทำงานควบคู่กับแอปพลิเคชันค่ะ คุณสามารถเปิดแอปพลิเคชัน เรียนรู้ท่าโยคะต่างๆ ไปในแอปได้เลย คือมันมีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์เนี้ยสามารถรู้ได้ว่าแจนน้ำหนักเท่าไหร่ หัวใจของแจนเต้นอยู่ในอัตราเท่าไหร่ พอแจนยืนเข้าไปบนเสื่อนี้ปุ๊บก็จะรู้ทันทีเลยว่าอันนี้คือแจนนะ คือมันจำได้ว่าใครที่กำลังออกกำลังกายอยู่ เสื่อโยคะชนิดนี้ก็จะทำให้การออกกำลังกายของคุณเนี่ยง่ายขึ้น ไม่ต้องไปเสียตังค์เรียนคอร์สแพงๆ คุณสามารถเรียนได้ด้วยตัวเองที่บ้านง่ายๆเลย ใครสนใจอยากรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ gadget แปลกๆแบบนี้อย่าลืมติดตามชม CEEGADGET กับแจนนะคะ